กาแฟกาแฟ กาแฟ ครับ
วาง
ได้เนาะ ได้ก่อน
เอาอะไรต่อมีมีด
นี่ตัก
ครับ เดี๋ยว
ได้ ครับผม
ตัดไปแล้วเดี๋ยวเราก็พูดเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาตัดต่อ
เหรอ ครับ
สวัสดีครับชาวโลก
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะครับบ่าย วันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ 2565 นะครับ ที่เขื่อนลำตะคอง ตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่กับ ลุงประสานนะครับลุงประสาน หรือชื่อเล่นก็คือลุงปิ่นนะครับแห่งเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็ แกนะฉายาก็คือ ลุงปิ่นแห่งเขื่อนลำตะคอง นะครับ ก็แกก็อยู่ ที่นี่มานะครับอย่างน้อยก็คือ3 ปีเนาะ
ครับ
3 ปีนะครับที่
3 ปีครับ
ใช้รถตู้นะครับรถตู้ เป็นที่นอนนะครับที่นอนที่อาศัยแล้วก็ เป็นรถนอนนะครับเป็นรถนอน นะอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับจอดอยู่ที่ในส่วนของ หลังวัดเขาน้อยนะครับอำเภอปากช่องนะครับหนองสาหร่าย นะก็เป็นเวลา3 ปีนะครับโดยใช้ชีวิตนะครับอยู่ คนเดียวนะครับ เป็นเวลา3 ปีแล้วครับก็คือ อยู่ที่เขื่อนลำคลองก็คือแกเป็นคนที่ชอบ ในเรื่องของการตกปลา ในเรื่องของธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่กับสายน้ำนะครับก็จะตกปลาแล้วก็ ใช้ชีวิตนะครับอยู่กับสายน้ำแห่งเขื่อนลำตะคองนะครับบางครั้งก็อาจจะไป นะครับในส่วนเขื่อนอื่นๆก็มีเนาะ ก็อาจจะไปเขื่อน หลายๆเขื่อนนะครับถ้ามีเวลานะครับตอนนี้ก็แกก็จะ อยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จอดนอนอยู่ที่ เขื่อนลำตะคองนะครับ ก็อยากให้ลุงเล่านะครับชีวิตเป็นไปเป็นมายังไงถึงมานะครับในส่วนของใช้รถตู้นะครับ
ครับ
นอนกินนอนแล้วก็อาศัยอยู่บนรถตู้
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นมายังไงถึง มาใช้ชีวิตนะครับอยู่ในส่วนของ ท้ายเขื่อนลำตะคองตรงนี้ครับ
ครับ ก็เหมือนกับคนเร่ร่อนนะครับผมเหมือนคนแบบคนไม่มีที่ไม่มีทางครับผมก็มีรถไว้จอดนอนคันเดียว ก็ชีวิตก็เร่ร่อนไปเรื่อยครับผม อิ่มมั่งอดมั่งครับผมเรื่องของธรรมดาครับ ก็มีก็ได้กินไม่มีก็บางทีก็คนอื่นก็เขาเห็น เขาสงสารเขาก็ซื้อนู่นมาฝากซื้อนี่มาฝากครับผม ซื้อข้าวมาฝากมั่งซื้อน้ำมาฝากมั่งเงี้ยครับ ก็ไม่มีงานทำครับผม ก็ชีวิตไปเรื่อยๆครับ พอมาก็หูตาไม่ดีก็ ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรครับผมอยู่เฉยๆเลย ครับผม
ถ้าพูดง่ายๆลุงก็
เหมื
มี
อนกับคนเร่ร่อนนะครับ
หมายถึงว่าตอนนี้ก็คือด้วยโรคอะไรนะเบาหวานถูกไหม
เบาหวานครับผมเบาหวานแล้วก็เบาหวานขึ้นตาก็รักษาอยู่โรงพยาบาลปากช่องได้คุณหมอได้พยาบาลที่ดีๆจากปากช่องนานาโรงพยาบาลปากช่องนานาครับผม
เบาหวาน อืม ครับ
ก็คุณหมอก็พยาบาลดีครับผมดีเจ้าหน้าที่ดีทุกคนครับ ก็ให้ความช่วยเหลือก็มี พวกชาวบ้านคนผ่านไปผ่านมาก็ มี ซื้อนู่นมาฝากซื้อนี่มาฝากพอได้กินได้อยู่ครับ
อืม ก็เห็นว่าชีวิตอยู่ช่วงนะครับเป็นถ้าพูดถึงก็คือวัยทำงานเนาะลุงก็ เคยทำงานเนาะเคยทำงาน
เคยทำงานครับผมช่วงแต่ก่อนเคยทำงานนะ
แล้วก็ เคยทำงานแล้วก็
ครับ
มีครอบครัวเนาะ
ครับผม
มีครอบครัว
ทุกวันนี้ก็ตัวคนเดียวครับผมไม่มีครอบครัว
ก็เป็นคนที่ชอบสันโดษเนาะชอบสันโดษแล้วก็
ครับ
รักในธรรมชาตินะครับรักในธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ นะเหมือนก็คือลักษณะสไตล์ชอบแคมปิ้งเนาะ
ครับสบายชอบแคมปิ้งไปเรื่อยๆกินนอนบนรถ
กินนอนบนรถ
อาบน้ำลำตะคองครับผม
อืม
อาบน้ำเขื่อนลำตะคองก็
ก็สำหรับใครนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็จะเห็นรถนะครับในส่วนของโตโยต้าหัวจรวดนะครับที่จอดนอนอยู่ ในส่วนของ หลังวัดเขาน้อยนะครับก็มีอะไรก็มาทักทายแกได้นะครับมาทักทายแกได้นะครับ ก็แกก็จะนอนอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ส่วนใหญ่อยู่ที่วัดเขาน้อยนะเป็นเวลามา3 ปี นะครับ ก็โดยปกติลุงก็จะ ส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวนะในเขื่อนไหนมาก
ก็ ช่วงนี้ยังไม่มีที่ไปครับผมก็เลยอยู่แต่เขื่อนลำตะคองเนี่ยแหละครับ ไม่มีที่ไปครับผม
ก็ยังไม่ได้ข่าวนะว่าส่วนไหนที่ปลาชุกชุม <laughs> หรือว่าปลาเข้านะ
คือ ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ก็
เออ
ความคิดก็อยากไปครับผม อยากไป เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์จะไปเที่ยว ป่าสักชลสิทธิ์หลายๆเขื่อนนะครับผม
อืม ก็ช่วงชีวิตทำงานในลุง
อยาก
ไปทั่วเหมือนกันเนาะ
ครับ ช่วงชีวิตทำงานไปทั่ว ทั่วทุกจังหวัดครับผม ทุกจังหวัดไม่ว่าเหนืออีสานใต้ออกตกไปหมดครับผม
ถึงขั้นที่ไปเมืองนอก
ครับผม
ประเทศอะไรที่ลุงผ่านไปบ้างครับตรงนี้
ก็ มีไปเวียดไปจีนครับผม
อืม
ไปเวียดปากเซเซปาบันนาเล
อืม
แล้วก็ถ้าพม่าก็ไปเชียงตุงครับผมเชียงตุงไปแม่สายออกท่าขี้เหล็กครับผม
อืม ก็ถ้าพูดถึงง่ายๆนะลุงด้วยอาชีพเก่าของลุงเนี่ยก็จะเป็นพนักงานก็คือคนขับรถนั่นแหละ
ครับ ครับ
ด้วยชีวิตของแกก็คือกินนอนอยู่บนรถ
ครับ
นะในวัยทำงานนะครับแล้วหลังจากเกษียณ
ครับ
ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือติดอยู่ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่บนรถนะครับ อยู่บนรถสี่ล้อนะครับก็คือกินนอนนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตจึงทำให้นะครับลุงแกก็ผูกติดนะครับอยู่กับรถ นะแล้วแกก็เลย นะ ใช้รถนะครับรถตู้นะครับหลายๆคนก็คงจะ อยากจะใช้นะครับรถตู้ ครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นรถที่ สารพัดประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนนะครับแล้วก็ เก็บข้าวของอุปกรณ์ถ้าดูรถแกนะก็จะครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้าถูกไหม
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับการยังชีพนะเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็จะอยู่บนรถหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่อำนวยความสะดวกนะครับในปัจจุบันก็คือกระแสของ รถนอนนะก็จะมานะครับก็จะมาเห็นหลายๆคนก็พยายามที่จะแต่งนะครับ แต่ในส่วนของลุงนะครับแกจะแต่ง คือ ใช้ประโยชน์นะครับใช้เพื่อใช้ประโยชน์เท่านั้นนะครับไม่ไว้โชว์ถูกป่ะ
ครับ
ก็คือ ก็ ทุกพื้นที่นะครับในรถ ก็จะมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บของ การใช้สำหรับหลับนอน แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของรถตู้แกนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเห็นมีปัญหาอย่างรถเครื่องหลวมใช่ไหม
เครื่องหลวมครับผม <chuckles> ไม่มีปัญญาทำ
มัน เดิมๆใช่ไหมมันเดิม
ครับมันเดิมๆครับผม เครื่องเดิมๆแต่ว่า
ๆเป็น 2L หรือไง
ครับเป็น 2L ครับ
2L ก็คือ 2,400 ซีซี
2ครับ
2,400 ซีซีแหละเขาเรียกรถของโตโยต้าเป็น
ครับ ใช่ครับ
หัวจรวดนะครับ ก็ถ้าเป็น 2L นี่ก็เป็น 2,400 ซีซีก็จะมีปัญหาตอนนี้ก็คือควันขาวเนาะ
ครับ
ถ้าพูดถึงก็คือเครื่องหลวมนะก็ตามสภาพนะครับ ตามอายุ ก็ แต่พูดถึงว่าก็ยังไปได้นะครับ
พอไปได้ครับผม พอไปได้
แต่ถ้าบุกมากๆก็ไม่ไหว
ไม่ไหวครับผม
ขึ้นเขานี่ก็อืด
ขึ้นไม่ไหวเลยครับ
แรงหมดแล้วใช่ไหม
แรงหมดแล้วครับผม แรง ขึ้นเขานี่จะ ขึ้นไม่ไหวแล้ว
ก็ตรงนี้นะครับก็ วันนี้ก็เลยมาหาแกนะครับ เพราะว่าผมก็ขับรถนะครับ มาตกปลาอยู่แถวคลองไผ่แต่ว่าผมก็อยู่ในส่วนตรงอื่นนะครับ วันหนึ่งผมก็ผ่านมานะครับ แล้วก็ มาจอด นอนเล่นนะครับ ที่หลังวัดเขาน้อย ปกติผมก็จะ อยู่ที่ในส่วนของถัดไปนะครับ มาประมาณ 2-3 ปีเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ นะครับ แวะเวียนมาตรงนี้เท่าไหร่ ก็ได้ยินฉายานะครับว่าถ้ามาที่วัดเขาน้อยนี่ก็จะมีรถตู้คันหนึ่งนะครับ ที่จอด นอนอยู่เป็นประจำนะครับ นะก็ได้ยินข่าว แล้วก็ วันหนึ่งก็มาเจอแกตัวจริงแกมาทักนะครับ ในเรื่องของ <laughs> สไตล์คือการชอบที่เหมือนกันนะครับหนึ่งก็คือชอบการตกปลา นะชอบการ
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ในรถ ชอบธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็คือความชอบที่เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้เราได้มาเจอกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็ แกก็เล่าชีวิตประวัตินะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ ตรงนี้ นะครับ คนทุกคนนะครับ เลือกเกิดไม่ได้นะครับ แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับลุงนะครับ ลุงแกก็บอกว่าบั้นปลายชีวิตของแกไม่หวังอะไรมาก นะเหมือนกับว่าอะไรนะ อยู่ก็ไม่กลัว
ครับ
ตายก็ไม่กลัว
ครับ
ก็เหมือนกับ ยายสานะครับยายสาเหมือนกันที่ เฝ้ารอคนที่รักนะครับ ส่วนลุงก็คือ แกก็จะใช้ชีวิตของแกนะครับ ในส่วนบั้นปลายคือการหาความสุขนะครับ ในสิ่งที่เราชอบนะครับ ชอบตกปลาชอบนอนรถชอบเที่ยวนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ลุงฝากทิ้งท้ายนะครับ หลายๆคนที่อยากใช้ชีวิตในส่วนตรงนี้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ แง่ของชีวิตนะครับ ว่าการใช้ชีวิตเราจะทำยังไงถึงจะมีความสุขครับ
ครับ ก็ ถ้าเรา ตัวคนเดียว ไม่มีภาระอะไรครับผม ก็ชีวิตก็ไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามีทุนก็ ไปครับผม ไปเที่ยวทุกที่ทุกจังหวัดเงี้ยครับผม บั้นปลายของชีวิตก็มีรถคู่ชีพอยู่คันหนึ่ง ก็ ถ้ามีทุนก็อยากจะทำเครื่อง ให้ดีอย่างเดียวครับผม
ตอนนี้ก็
ครับ
อยู่ที่เครื่องอะเนาะ
ครับอยู่ที่เครื่องถ้าเครื่องดีก็จะไปได้ทุกที่อย่างเงี้ยครับผม
หลักๆหัวใจของมันเลย
จะได้ไปได้ทุกๆจังหวัดนะครับ
ตอนนี้ลุงก็ยังมีความหวังกูอยู่กับเรื่องของการนะครับ ถ้า รถสภาพพร้อม
ครับ
ก็จะ ไปได้ไกลกว่านี้ถูกไหมไป
ครับไปได้ไกลกว่านี้ครับผม
ก็คือยังมีความฝันอยู่ที่ว่า นะครับก็จะไปแต่ยังติดอยู่เกี่ยวเรื่องของ เจ้ารถคู่ชีพนะครับที่ตอนนี้หัวใจก็ เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับก็ต้องรอฟิตเครื่องนะครับแล้วก็ ไม่แน่นะครับอาจจะเห็นลุงนะไปในส่วนของหลายๆที่นะครับของ เมืองไทยเรานะครับที่แกอยากไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แกอยากไปตอนนี้ก็คืออะไรเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ
เขื่อนอุบลรัตน์ป่าสักชลสิทธิ์ครับผม
ก็ เขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นเขื่อนที่นะก็น่าไปนะครับเดี๋ยววันหนึ่งไม่แน่นะครับผมอาจจะ ไปเที่ยวกับลุงนะครับที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับพอดีเพื่อนนะครับผมอยู่ที่นั่นนะครับก็คือ ที่บ้านปลายไม้นะครับก็คือ บ้านปลายไม้คุณเอ็มนะครับที่ขับขี่แลนด์โรเวอร์เหมือนกันนะครับบางทีอาจจะไปพาลุงแกไป นะ เที่ยวไปพักที่นั่นนะครับที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอันนี้เดี๋ยวก็ รอดูทีหนึ่งครับวันว่างๆ โอเคครับตอนนี้ก็ นะครับก็จะนั่งเล่นกับลุงนะครับไป นะพร้อมก็ตกปลานะครับตอนนี้ก็
ครับ
เลยนะครับในส่วนของ วันนี้ก็เอาของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากลุงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ ของใช้ส่วนตัวนะครับเรื่องของกินของอุปโภคนะครับ สำคัญคือเฮดูบอย <laughs> เพราะไอ้ลุงนี่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมเฮดูบอย
ใช่ครับผมเป็นเบาหวานครับผมพอเบาหวานลดนี่
อาการมันเป็นยังไง อาการของเบาหวานลุงเนี่ย
<coughs> ถ้าเบาหวานลดนี่คือ จะนอนกลางแดดเลยครับผมแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยครับผมก็จะนอนเลย แบบว่าไม่รู้สึกตัวเองครับผมไม่รู้สึกตัวเองข้อเสียครับ คือว่าแบบจะน็อกเบาหวานไปอะครับผม จะน็อกเหมือนกับเออ จะแดดจะอะไรก็จะนอนเหมือนกับคนที่หมดแรงแล้วคนใกล้ตายแล้วอะครับ
มันเหมือนกับว่าไม่รู้สึกตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยได้ยินนะว่าถ้าเกิดว่ามันเหมือนคล้ายๆว่าน้ำตาลไม่มีในเส้นเลือด
ใช่ครับใช่
คือมัน
ใช่ครับ
ต้องเติมน้ำตาลเพื่อไปเพื่อกระตุ้นร่างกายให้มีแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เพิ่งได้ยินนะครับ <laughs> คำว่าเบาหวานในโรคเบาหวานนี่อันตรายนะครับสำหรับหลายๆคน นะแกถ้าขาดน้ำตาลเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือแกจะเหมือนคล้ายๆคน หมด
หมดแรงนะครับ
ก็เหมือนสติแตกใช่ไหม
หมดแรง ครับ
สติแตกก็คือหมดแรง
สติแตก ครับผม
อาจจะเคยบางครั้งใช่ไหมที่ว่าบอกว่าขับรถไปที่ โดยไม่รู้สึกตัว
ใช่ครับใช่วันตอนนั้นไม่ได้กินข้าว3 วันครับผม
โอ้โหอยู่ได้
ไม่มีข้าวกินครับไม่ใช่อะไรอะ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินพูดกันตรงๆอะครับ
อ่า อ่า
คือว่าเราไม่ต้องโกหกกันครับผม
ก็คือ
คือว่าไม่มีข้าวหุงกิน3 วัน
อืม
น็อกเบาหวานอยู่ที่เขื่อนแล้วก็หนีน้ำด้วย
อืม
หนีน้ำบวกกับน้ำมันรถไม่มีด้วยครับผม
ก็ทำให้มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ เบาหวาน
ขับขึ้นไปแล้วก็ได้ตำรวจของสภ.หนองสาหร่ายครับช่ว
อ่า
ยเอากลวยมากั้นหลังรถ
ดู
โดยที่ว่าตัวเองตำรวจก็บอกให้ลุง วันหน้า ลุงจอดชิดขอบทางหน่อยนะ
อืม
ลุงก็บอกว่าลุงสติแตกแล้ว ลุงก็บอกว่าลุงจอดจะตกไหลทางแล้วจะตกถนนแล้ว
<laughs> อืมก็ตรงนี้นะครับในส่วนของคนที่นะมีโรคส่วนตัวมีอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงการดูแลสุขภาพนะครับในเรื่องแต่ลุงก็ได้เป็นเหตุอย่างหนึ่งก็คือลักษณะลุงแกอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีคนดูแลนะครับไม่มีอะไรยังไงก็ฝากนะครับสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาที่นะครับเขื่อนลำตะคอง นะที่วัดเขาน้อยก็ มีอะไรก็ช่วยกันดูแลนะครับในส่วนนี้ก็ ไม่ต้องมีอะไรลุงไม่หวังอะไรมากนะครับไม่หวังอะไรมากนะทักทายมาอะไรก็ นะเรามีอะไรนิดๆหน่อยๆก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับ นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ คืออย่างผมก็มีอะไรผมช่วยได้ผมก็ช่วยนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะผมก็มาปกติอยู่แล้วนะครับ ครับยังไงก็ฝากกันนะครับคนไทยด้วยกันครับ โอเคลุงเดี๋ยวเราก็ จัดการมาม่าเรา
ครับ
<laughs> อันนี้วันนี้แกก็ทำมาม่าให้กินนะครับ มาม่าใส่เนื้อหมูนะครับเดี๋ยวเราก็เติมพลังนิดนึง วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อ ปกตินะครับในส่วนของตรงเขื่อนลำตะคองตรงนี้ก็ นะปลาก็จะกินดีนะครับพอช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยก็จะมี ในส่วนของปลาชะโดนะครับเขาเรียกปลาชะโดเนาะ
ครับ
เป็นปลาที่นักล่า
ปลาชะโด
นะครับปลานักล่าที่
แต่ก็ช่วงนี้ปลากินยากครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยได้มากกว่า
เขาบอกว่าปลาคลองไผ่ในหินเนาะ
ครับ
หินเลือกเหยื่อไม่พอยัง <laughs> ใ
เลือกเหยื่อ <laughs> กินยากกินเหยื่อยากครับผม
ครจะมาใครจะอะไรนี่ก็ ต้องหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือดูในเรื่องของ location นะครับอย่างที่ที่จะลง แล้วก็เหยื่อที่จะใช้นะครับ ปลาคลองไผ่ ปลาจบด็อกเตอร์แล้วครับ รู้แสนรู้นะครับ ไม่ว่าจะโดไม่ว่าอะไรเนี่ย ก็เขาก็จะ หรือคนมาตกเยอะนะเขาก็เลยระแวงนะครับ
ช่วงนี้ก็จะยากหน่อยครับ
ครับก็ บะหมี่สำเร็จรูปด้วยกันนะครับวันนี้ โอเคครับผม
วันนี้ได้กินอาหารญี่ปุ่นครับ <chuckles>